ครับผมสวัสดีแฟนช่องคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เฮาสีผ้ามาขอตัวเลขนะครับจะพามาขอตัวเลขเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับผมที่อยู่ฝั่งคุ้มประปานะครับนี่ครับข้างหลังนี้นะครับผมเราจะพาไปดูตัวเลขกันนะครับ ว่าสำหรับงวดนี้ท่านจะให้เป็นตัวไหนนะครับผมเราจะไปใช้วิธีการจุดธูปเสี่ยงทายเอานะครับจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็พาส่องตัวเลขกันนะครับไปดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจแอดมินนะครับผมในการนำเสนอคลิปต่างๆนะครับผม ผู้เพิ่นเคยมีโชคนะครับเพิ่นว่างวดที่แล้ว เก่ายังก็ป้างวดที่แล้วว่า
661มันออกลอตเตอรี่ถ่ายตกลอตเตอรี่เลย
661 ออกลอตเตอรี่ไทย
ลอตเตอรี่ถ่ายเลย3ตัวเลย ข่อยเสียดาย เขามาบอกเขาซื้อแต่661อันลอตเตอรี่ก็อันหวยใต้ดิน
661งวดที่แล้ว664
661เต็มๆเลย วังหนึ่งนี่น่ะวังที่มันออกอัน
ในเดือนเก้าสี่ที่เลขออก
แต่มัน เก่ายังแต่ว่า
จะมึงกันเก้ายัง
ประมาณว่าเลข มันจะเก่า
96บ่91 97มันโตอีหยัง94บ่ มันเป็นตัวใดน้อครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นตัวใดละบัดนี้
96อีหลีละวะ มี91
ตัวหนึ่งบ่
91บ่
แม่นบ่มันบ่ทันใหม่หมดยานมีหัวอยู่เห็นบ่นี่มันเป็นกลมๆ
บ่นั่นติ
ครับ959ต้องรอลุ้นมันก่อนนะครับว่าเพิ่นสิให้เป็นตัวใดนะครับผมสำหรับเลขงวดนี้นะครับ คือมาตียากเนาะตัวสุดท้ายนี่เนาะ4บ่
ที่เจ้าว่าอีหลี
โอ้ย4 อีหลี 94ครับผม 94 ครับนี่ครับ
94 เนาะ 594
594
594อีหลี
594นะครับ594นะครับผม
ลอตเตอรี่
นี่นะครับเลขตัวเลขออกมาแล้วนะครับ594 495 95 59 49 94นะครับตัดใส่ตัดขวาตัดบนตัดล่างเอานะครับผมแฟนๆช่องทุกท่านนะครับผมตัวเลขก็ปรากฏออกมาแล้วนะครับผมธูปเสี่ยงโชคนะครับผมเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับแล้วก็เลขไข่นะครับเลขไข่ก็เป็น0731ครับผมเลขไข่นะครับ เลขอยู่ในไข่นะครับเห็นไหมครับ0731นะครับผม
เจ้าก็เหลียวเห็นไข่
นี่เด้นี่
เนาะ
0731
เจ้าคือตาดี
นะครับ0731นะครับแฟนๆทุกท่านนะครับผม
คนเจ้าว่า รูปไข่ก็ยังบ่เห็นไข่รูปไข่
นี่ครับธูปเสี่ยงโชคนะครับเพิ่นก็ให้ออกมาแล้วนะครับแฟนๆช่องพี่ๆทุกท่านนะครับผม594นะครับ594นะครับสำหรับเลขงวดนี้นะครับผม594ตัดสายตัดขวาตัดบนตัดล่างเอาด้วยครับเด้อนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ เพิ่นให้มาหลายงวดแล้วนะครับผม นี่ครับขอนตะเคียนทองนะครับที่อยู่ทางคุ้มประปานะครับ มาตัวเลขมาเลข
ให้บอกเขาไม่ได้ให้บอกเขาได้ล่ะ
ยายจอยว่าหาอย่างดอกยายจอยหาตัวนี้นะ ตัวเทิงมันก็ตัวเดียวกันที่นั่นแหละ
แม่นเหรอวะ ไข่นะครับ เลขน้ำไข่ โอ้ เลขน้ำไข่มีเขียนนำเว้ย573บ่ เลขน้ำไข่นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม เห็นมาเนาะครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวมึงแป๊บนึงนะครับเด้อ นี่ครับเลขที่อยู่ในไข่นะครับ สู้มันก่อนครับ คือบ่เห็น นี่ครับเลขอยู่น้ำไข่นะครับ พี่น้องครับผม เห็นเป็นตัวไหนเนาะครับเลขเป็นน้ำไข่นะครับ0731นะครับ0731นะครับผม นี่ครับเลขอยู่น้ำไข่นะครับ ไข่ที่อยู่เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่อยู่บ้านทลาดนะครับ ผม นี่ครับเห็นบ่ครับ เห็นเป็นล่างๆบ่ครับนี่ มองดีๆนะครับเนาะ แอดมินเห็นเป็น0731นะครับ0731นะครับนี่ครับมองดีๆน้ำกันนะครับพี่น้องครับหาเห็นเป็นตัวเลขไข่นะครับไข่ที่เพิ่นเอามาบวงสรวงนะครับ นี่ครับ โอ้เห็นเป็นตัวเลขเลยครับ5731นะครับ นะครับเลข5ปรากฏแล้วนะครับผม นะครับเลข5ก็ปรากฏออกมาแล้วนะครับ เลข5ปรากฏออกมาแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม นี่ครับเลข5ก็ปรากฏออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ธูปเสี่ยงโชคให้เป็นเลข5นะครับ นะครับเลข5ก็ปรากฏออกมาแล้วนะฮะ นี่ครับ พี่ๆแฟนๆช่องทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาน้ำแน่ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ เรามาขอโชคปู่ใหญ่นคราชนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ผมปู่ใหญ่นคราชนะครับเพิ่นให้เป็นตัวเลขนะครับสำหรับเลขไข่นะครับสำหรับเลขไข่ก็ นี่นะครับ0731ถ้าจำว่าผิดนะครับ ซูมให้ดีๆนะครับ ครับเลขไข่ บ่ค่อยชัดเลยครับเลขไข่นี่ ตั้งไว้ดีๆก่อนครับซูมกันนะ เลขไข่นะครับ เห็นไหมครับเลขไข่ เสียงทายแล้วเลขไข่ไก่นะครับ นี่ครับปรากฏเห็นไหมครับเลขไข่นะครับ ไข่ออกเลขที่กันแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมไข่มีตัวเลขนะครับ ซูมกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายก็ออกมาแล้วนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับผม ได้5นะครับเลข5นะครับ สำหรับธูปเสี่ยงทายนะครับก็ออกเป็นเลข5นะครับ นี่ธูปเสี่ยงทายออกมาเป็นเลข5แล้วนะครับผม นี่ครับเลขไข่ครับชัดเจนเลยครับ0735หรืออะไรนี่แหละครับ0731ครับ0731ครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับ0731นะครับ2527นะครับข้างบนจะเป็น2527นะครับ0731นะครับผมนี่ครับเลขไข่นะครับ เลขที่อยู่ในไข่นะครับผม0731นะครับถ้าแฟนๆพี่ๆทุกท่านดูดีๆนะครับก็จะเห็นนะครับ นี่ครับชัดๆนะครับ นี่นะครับชัดๆเลยนะครับ0731นะครับเลขไข่นะครับ สำหรับเลขธูปนะครับนี่ครับเลขธูป นี่ครับเลขธูป เลขธูปก็59นะครับ เลขธูปก็59นะครับปู่ใหญ่นาคราชนะครับ ดูดีๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม มินจับกล้องวางแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ นะครับดูดีๆนะครับท่านผู้ชมรอลุ้นด้วยกันเลยนะครับว่า เลขตัวไหนนะครับ5หรือ9นะครับรอลุ้นกันนะครับ59หรือ50 58ก็เป็นไปได้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับรอลุ้นด้วยกันเลยนะครับดูให้จบคลิปนะครับผมท่านใดที่ดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมกดแชร์รัวๆให้เลยนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับผม เป็นกำลังใจแอดมินในการนำเสนอคลิปต่างๆนะครับสำหรับเลขวันนี้นะครับ59นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่อยู่บ้านท่าราชนะครับท่านผู้ชมแฟนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ปู่ใหญ่นาคราชนะครับผมนี่ครับปู่ใหญ่นาคราช นี่ครับบริเวณขอนตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนท่อนไม้ตะเคียนนะครับปู่ใหญ่นาคราชคือให้มาหลายงวดแล้วนะฮะผม เราก็ มีคนมาขอนะครับ มีคนมาขอเยอะนะครับมีคนมาขอหลายท่านแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับดูดีๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม นี่ เลข9นี่เด่น
ไหน
95
ฮะ
95
ให้เขาเอาหมวกออกก่อน
นี่ทูบดูสิ
บ่ข่อย ไม่ไกลไม่เห็นเขา
นี่เด่น95ทูบเสียงโชค
เฮ้ยอู้
นี่ดิ
ข่อยเห็น
เห็น
ข่อยหาตัวนี้ล่ะ
หาตัวนี้สิ
หมูหมดก่อนไหม มัน661ที่ออกลอตเตอรี่ข่อยเลย
661นะ
ตรงๆเลยข่อยมาเอาถุงที่บ่ได้ดอกมาจุดแบบนี้ล่ะ นี่ งวดนี้ฉันจุดไปนี่ข่อยก็เลยไปก้มช่องผู้เดียวข่อยผู้ให้โชคแต่ว่าโชคข่อยอยู่แต่ว่าข่อยบ่มีดวง
95ครับ 95ออกมาแล้วนะครับผม
เก้า แต่ว่าตัวทั้งใจบ่ทันเห็นเด้อ
พอท่านเห็นอีก3ตัวรอรุ่นอีกตัวหนึ่ง
เออ รอลุ้นซื้อลอตเตอรี่งวดก้อน661เลยนั่นเหรอ
นี่นะ
ข่อยมาเห็นข่อยไปบอกหมู่เขาซื้อตัว61ข่อยว่าเก้าเป็นหกก็ได้เด้อข่อยก็บอกเขาว่าจังซี่พอง เดี๋ยวบ่ทันเห็นมันบ่ทันสอด
มาท่านสอดรอมันสอดก่อน
เนาะเออมันสอดไป
ครับ59นะครับ59 95นะครับถ้าเป็น2ตัวนะครับผมตัดซ้ายตัดขวาตัดบนตัดล่างเอานะครับผม59นะครับ59
ข่อยมาจุดตลอดเลย มาจุดแต่ข่อย ไม่เห็น
ครับมารอลุ้นกันนะครับ ว่างวดตัวจะให้เป็นตัวใดนะครับ ผม นี่ครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองที่อยู่บ้านท่าลาดนะครับ เมืองไปน้ำกันครับพี่ๆนะครับรอลุ้นนะครับ ว่าตัวเลขเป็นตัวใดนะครับเฮาก็ รอลุ้นกันนะครับ ว่าธูปเลขตัวที่3จะเป็นตัวไหนกันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม นะฮะ
เป็นแต่ที่ได้สามตัวตรงๆ
นี่ครับตัวที่4ตัวที่3ก็เริ่มจะปรากฏออกมาแล้วนะครับ ตัวที่3นะฮะ ตัวที่3เริ่มจะปรากฏออกมาแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม เราลุ้นกันนะครับ ว่าตัวที่3จะเป็นตัวไหนครับ เราก็ดู ภาพบรรยากาศพาไปก่อนนะครับผม